สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจอีกด้านหนึ่งของจิตใจมนุษย์ ด้านที่คนส่วนใหญ่มักหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึง แต่มันคือความจริงที่อยู่เบื้องหลังพฤติกรรมของผู้คน เราเรียกสิ่งนี้ว่า จิตวิทยาด้านมืดครับ หนังสือเคล็ดลับจิตวิทยาด้านมืดโดยดร.ฮิโระ นักจิตวิทยาชาวญี่ปุ่นชื่อดัง ได้ถ่ายทอดความรู้ในแบบที่คนธรรมดาอย่างเราก็เข้าใจได้ และที่สำคัญคือ สามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้จริงครับ จิตวิทยาด้านมืดคืออะไร ด้านมืดในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความชั่วร้าย แต่มันคือกลไกทางจิตที่ซ่อนอยู่ในตัวคนทุกคน เป็นแรงผลักที่มักไม่ถูกเปิดเผย เช่น ความอิจฉา ความต้องการควบคุม การเสแสร้ง หรือแม้กระทั่งการใช้คำพูดหวานๆ เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการครับ ดร.ฮิโระชี้ให้เราเห็นว่า คนที่รู้ไม่เท่าทันจิตวิทยาด้านนี้ มักตกเป็นเหยื่อโดยไม่รู้ตัว ในขณะที่คนที่รู้ทันและใช้มันอย่างมีสติ จะสามารถปกป้องตัวเอง และเข้าใจคนรอบข้างได้ดีขึ้นมากครับ คนใช้มาร์ครู้บอกเราไว้ว่า การคาดหวังว่าโลกจะดีงามอย่างที่เราคิด จะทำให้เราผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำอีก ในทางจิตวิทยา การเข้าใจว่าโลกไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อสนองความยุติธรรมของเรา คือกุญแจสู่ความเป็นจริง การมีทัศนคติแบบนี้ทำให้เรายอมรับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ และเลือกโฟกัสที่สิ่งที่ควบคุมได้ ซึ่งช่วยลดความเครียดและเพิ่มพลังให้กับการตัดสินใจในชีวิตประจำวันครับ หนึ่งในทักษะสำคัญที่หนังสือเล่มนี้เน้นย้ำคือ การสังเกตพฤติกรรมของผู้คน เพื่อเข้าใจว่าเขากำลังคิดอะไร หรือต้องการอะไรจากเราครับ เช่น คนที่มักพูดจาดูใจดี แต่ชอบโยนความผิดให้กับคนอื่น คนที่แสร้งทำเป็นอ่อนแอ เพื่อให้คนรอบข้างยอมช่วยตลอด คนที่ชอบใช้คำพูดบิดเบือน เพื่อหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ เมื่อเรารู้ทันกลไกเหล่านี้ เราจะไม่ตกเป็นเครื่องมือของใครง่ายๆครับ และเราจะสามารถวางตัวให้เหมาะสมในแต่ละสถานการณ์ โดยไม่ต้องใช้ความรุนแรงหรืออารมณ์ตอบโต้ครับ แล้วเราจะใช้จิตวิทยาด้านมืดยังไง โดยไม่ทำร้ายใคร ดร.ฮิโระบอกว่า การเข้าใจจิตวิทยาด้านมืดนั้น ไม่ได้แปลว่าเราต้องใช้มันกับคนอื่น แต่เราควรรู้ทันมัน เพื่อไม่ให้มันควบคุมเรา ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของความอิจฉา เราก็จะไม่ปล่อยให้มันบั่นทอนใจ ถ้าเรารู้ว่าใครกำลังใช้วาทกรรม เพื่อชักจูง เราก็จะไม่เผลอหลงไปกับคำพูดหวานๆ และถ้าเรากล้าเผชิญกับความจริง ว่าโลกนี้ไม่ได้มีแต่คนหวังดี เราก็จะรู้จักสร้างเกราะป้องกันให้ตัวเอง โดยไม่ต้องกลายเป็นคนเย็นชา หรือไร้หัวใจเลยครับ สรุปส่งท้าย หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่คู่มือของคนเจ้าเล่ห์ แต่เป็นแสงไฟเล็กๆ ที่ช่วยให้เรามองเห็นเงาในดิบใจคน เพราะสุดท้ายแล้ว โลกไม่ใช่ที่ที่คนดีจะชนะเสมอไป แต่เป็นที่ที่คนเข้าใจเกมเท่านั้น ที่สามารถรักษาความดี และอยู่รอดได้อย่างมีศักดิ์ศรีครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้อีกนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ